22 ปีแล้วนะครับ ก็มีการพัฒนาการเรียนการสอนศูนย์การติดต่อราชการ
ตอนนี้หลวงพ่อท่านก็แจกขนมแจกตุ๊กตาให้กับเด็กๆนะครับ
นะครับ ซึ่งจนทุกวันนี้นะครับศูนย์การศึกษาก็ขอ เชิญท่าน ครับและในวันนี้นะครับ ก็ได้รับความเมตตานะครับ พระคุณเจ้านะครับให้พวกเรานะครับได้ เดินทางไปไหนขออุทัยธานีนะครับต้องขอ กราบ
เกิดมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุวัณโณสุขังพลังเป็นที่รักที่พึ่งของพี่น้องนานๆนะครับ